สวัสดีชาว BumpUpit ครับวันนี้อยู่กับผมบัมรับหน้าที่รีวิวมือถือตรงนี้อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาในบรรยากาศที่ชิลๆริมทะเลแบบนี้นะครับพร้อมกับการรีวิวมือถือซึ่งอยู่ในมือผมตัวนี้นะฮะนี่ก็คือ realme V5 ครับมือถือที่ผมได้มาราคาประมาณสัก หกพันห้าร้อย นะหรืองบประมาณสัก เจ็ดพัน บาทเนี่ยนะครับและสามารถใช้ ห้าจี ได้ในเมืองไทยด้วยนะฮะถือว่า perfect สุดๆ จริงๆฮะจะบอกว่า realme V5 นี่ครับเป็นซีรีส์ใหม่ที่ยังไม่ได้วางขายในเมืองไทยนะครับหลายคนถามผมมาเยอะแยะมากมายว่าเฮ้ยมันจะมาวางเมื่อไหร่นะครับผมก็ตอบตรงๆเลยว่าผมไม่ทราบเหมือนกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูหรือว่าเช็คกับทางกสทชเนี่ยนะครับเขายังไม่มีเอาตัวนี้เข้ามาตรวจสอบแปลว่าน่าจะอีกสักพักยาวๆเลยทีเดียวครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่หัวหินนะครับผมก็เอาตัวกล้องตัวนี้มาทดสอบกันด้วยโดยกล้องตัวหลักของเขาเนี่ย สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับมี Ultrawide มี Macro หรือว่ามี Depth Sensor มาให้ด้วยวันนี้เราจะทดสอบกันแบบสถานที่จริงแบบนี้รวมถึงการทดสอบเกมนะครับ พับจี กับ อาร์ โอ วี นะครับแล้วมาดูกันว่าบทสรุปตัวนี้จะเป็นยังไงไปพบกันเลยกับรีวิว realme V5 ครับ ขออนุญาตทบทวนสเปคของ realme V5 ตัวนี้กันนิดนึงก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอที่มีขนาดอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ หน้าจอก็แบบเจาะรูอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับ กล้องหลัง สี่ ตัว กล้องหน้า หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมจะบอกว่าได้มาในราคาประมาณสัก หกพันห้าร้อย บาทนะครับ บวกค่าจัดส่งก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ Ram หก ROM อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ หลายคนถามมาว่าตัวนี้ใช้ ห้าจี ในเมืองไทยได้ไหมนะครับคำตอบก็คือสามารถใช้ได้นะครับ ตัวนี้ผมใส่ซิมของ เอ ไอ เอส เข้าไปนะครับก็ขึ้นมาเลยว่าเป็นสัญญาณ ห้าจี นะครับ เพื่อที่จะดูความเร็วนะครับ ผมขอทดสอบความเร็วของ ห้าจี ที่ดอนเมืองบ้านผมสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าความเร็วของการดาวน์โหลด และก็อัปโหลดเนี่ยจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ นี่คือความเร็วของการดาวน์โหลดนะครับ วิ่งอยู่ประมาณ สามร้อย โอ้โห สามร้อยห้าสิบ นะฮะ เดี๋ยวก็จะ detect ขึ้นมา ระหว่างที่เรารอนะครับเล่าให้ฟังนิดนึง ตรงนี้เนี่ย ซี พี ยู ของเขาเป็นตัว MediaTek Dimensity นะครับ เจ็ดสองศูนย์ นะครับ ซึ่งหลายคนก็เทียบนะครับกับตัวที่เป็นตัว Snapdragon นะครับ ซึ่ง Snapdragon ถ้าจะเทียบกันนะก็ตรงรุ่นเลยฮะ เจ็ดสองศูนย์ จี นะครับ ซึ่งถามว่าถ้าเป็นในเรื่องของการเล่นเกมอ่ะตัวนี้อาจจะด้อยกว่านิดนึงนะครับ จะสู้ตัว Snapdragon ไม่ได้นะ แต่ว่าโดยรวมถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ และก็ที่สำคัญคือรองรับ ห้าจี นะฮะ ดาวน์โหลดนะครับสูงสุดที่ สามสามห้า นะครับ แล้วก็อัปโหลดอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดหก นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจมากๆครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ และสำหรับคนที่สั่งซื้อต้องสั่งซื้อจากเมืองจีนเท่านั้นครับ
โอเคครับ เข้ามาในส่วนของการถ่ายรูปนะครับ จะมีระยะต่างๆนะครับ โดยที่สามารถที่จะปรับเป็นภาพในมุมกว้างได้นะฮะ นี่นะครับแล้วขยับขึ้นมาเป็นที่ หนึ่งเอ็กซ์ นะครับ นะครับ ลองขยับไปที่ สอง เอ็กซ์ นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ ไปที่ ห้า เอ็กซ์ ดูนะครับ ตรง สอง เอ็กซ์ เนี่ยใช้เวลาในการถ่ายนิดนึงนะ เขาจะประมวลผลนิดนึงนะครับ อ่า ก็จะมีโหมดต่างๆนะครับ ถ่ายกลางคืนนะครับ ถ่ายวิดีโอนะครับ อ่า วิดีโอนี่ก็จะมีใส่กันสั่นไปด้วย ถ้าใส่กันสั่นเนี่ย ความละเอียดมันจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ หกสิบ frame rate per second นะครับ สามารถตั้งได้ให้มันกันสั่นแบบ max max อย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ลองเดินเนี่ยก็จะแบบ เห็นไหมฮะ การสั่นให้เราดีมากเลยนะฮะ อ่า มันเป็นรูปภาพที่ผมถ่ายไปเมื่อสักครู่นะครับ รูปบุคคลนะครับ ก็จะมี เอ ไอ นะครับ ปรับได้ตั้งแต่ศูนย์จนถึง หนึ่งร้อย นะฮะ ภาพ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะฮะ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ ผมใส่ เอ ไอ ด้านซ้ายมือตรงนี้ไปด้วยนะครับ นี่ เอ ไอ ด้านซ้ายมือตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับ ให้ภาพมันสวยยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็จะมีในส่วนของเพิ่มเติมนะครับ จะมี macro พิเศษนะครับ โหมดภาพยนตร์นะ อันนี้โหมดภาพยนตร์ผมเจอตั้งแต่ตัวที่เป็น เอ่อ ตัว ตัว Reno สี่ Pro นะครับ ห้าจี นะครับ อ่า นี่โหมดภาพยนตร์นี่ก็ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ครับ บรรยากาศหัวหินยามเย็น ตื้อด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 ื้อนี่นะฮะ สามารถปรับ ไอ เอส โอ นะครับ ปรับ Speed Shutter นะครับ ไอ เอส โอ ก็ดันได้สูงสุดก็คืออยู่ที่ เอ่อ สามพันสองร้อย นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ สามพันสองร้อย นะครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับ หยุดบ้างนะครับ นี่สามารถที่จะปรับภาพนะครับ ให้เป็นแบบมุมกว้างได้นะครับ เป็นวิดีโอในมุมกว้างเนี่ยได้ด้วยนะครับ โอเค ผมออกมาก่อนนะครับ อ่ะ ก็ feeling ประมาณนี้นะครับ
เราลองมาชมภาพตัวอย่างในมุมกว้าง แปด ล้านพิกเซลกันบ้างนะครับ แล้วก็ขยับเป็นภาพที่ระยะต่างๆ เวลาที่เราซูมภาพเข้าไปใกล้ขึ้นนั่นเองครับ ตอนที่ผมมาเนี่ยนะครับ มันประมาณสัก ห้าโมงเย็นแล้วแสงค่อนข้างน้อยมากๆเลยทีเดียวครับ ตัวนี้กล้องหลักของเขา สี่สิบแปด ล้านเนี่ย f อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็ทำออกมาได้คมดีนะครับ ขนาดแสงน้อยขนาดนี้นะ นี่ก็ภาพภาพอาหาร <laughs> ทำให้ทุกคนได้หิวกันตามเคย <laughs> ยังไงครับ แหม กินซะขนาดนี้เลยอ้วนซะขนาดนี้นั่นเองนะครับ <laughs> นี่คือภาพยามพระอาทิตย์ใกล้ตกครับ นอกจากนี้ครับเขายังมีโหมดกลางคืนมาให้ด้วยนะครับ ผมก็ลองถ่ายมาให้ดูนะครับ โดยการใส่โหมดกลางคืนเข้าไปนะครับ นี่ feeling ก็จะประมาณนี้ครับ
นี่เป็นวิดีโอจากกล้องหลังนะครับ ที่ผมถ่ายไว้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate per second นะครับ แล้วก็ผมทำการใส่นะครับ เจ้าตัวกันสั่นไปด้วยนะครับ ผมจะลองเดินไปด้วย แล้วก็ถ่ายไปด้วยนะครับ นี่ครับ เดินไม่พอเราจะต้องลองวิ่งดู <laughs> วิ่ง จุ๊บตึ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 ๊บ นี่นะครับ โอเคครับ อันนี้คือกล้องหน้านะครับ ซึ่งผมสามารถถ่ายได้ก็คือรูปถ่ายปกติและก็รูปคนนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ กล้องหน้าเขาเนี่ยมีความเนียนใสมากนะครับ อันนี้ที่ระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ลองมาเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ลองมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันเยอะไปนะครับ เอาสักประมาณ ผมว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะฮะ อ่า แล้วก็เราสามารถที่จะปรับความเนียนนะครับ เนี่ยหน้าเรียวอะไรต่างๆนี้แบบนี้ได้ด้วยนะครับ แต่ผมว่าแบบนี้แหละง่ายๆเลยนะฮะ อ่า หนึ่ง สอง สาม นี่ฮะ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับผม อ่า ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ กลับไปเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นภาพปกติเนี่ยนะฮะอ่าเดี๋ยวลองลองดูนะครับอ่าเป็นภาพบุคคลนะครับหรือหน้าชัดหลังเบลอนะครับนี่ นี่นะฮะ อ่า อ่า โอ้กล้องหน้านี่ผมว่าสวยมากอ่ะเออเฮ้ยมันค่อนข้างเนียนมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับกล้องหน้านะถูกใจผมมากๆเลยนะครับ
และนี่ก็คือสิ่งที่ผมประทับใจที่สุดเลยครับ คือกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลของเขาเนี่ยนะครับ มีความใส มีความเนียนเก็บริ้วรอยได้ดีนะครับ การถ่ายเป็นภาพแบบบุคคล หน้าชัดหลังเบลอก็ทำได้ดีฮะ ชอบมาก เอาเป็นว่าชอบที่สุดของเรื่องของกล้องนะ ยกให้กล้องหน้าของตัว realme V ห้า ตัวนี้เลยก็ว่าได้ครับ
นี่เป็นวิดีโอจากกล้องหน้านะครับ ซึ่งผมใส่กันสั่นเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งเป็นกันสั่นที่มากับตัวกล้องของเขาเนี่ยนะครับ สามารถถ่ายได้สูงสุดก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ ที่ สามสิบ frame rate per second เท่านั้นนะครับ ส่วนปรับลงมาเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ ก็ยังได้ที่ สามสิบ frame rate per second เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินดูนะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอไปด้วยคุยกันแบบนี้ไปด้วยนะครับ ด้านหลังของผมนี่ก็เป็นทะเลที่หัวหินนะฮะ นี่ลองดูครับโอ้ ลองวิ่งสักหน่อย <laughs> นี่ครับ โอเคครับ เรามาทดสอบเกม พับจี กันก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูกราฟิกกันนะครับสำหรับการตั้งค่าต่างๆครับ ในส่วนกราฟิกนะครับ สามารถปรับได้สูงสุดนะครับที่ระดับ เอช ดี เนาะ ส่วน frame rate เนี่ยตั้งได้สูงสุดเลยนะครับนะเรามาปรับภาพตามสไตล์ของผมนะฮะ ผมจะเน้นสีสันสดใสนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปลุยฉากที่เป็นทุ่งลาเวนเดอร์นะครับ แบบตัวๆแบบนี้นะครับ ไป เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับในส่วนของการเล่นเกมเนี่ย เอาเป็นว่าจะพยายามไม่ตัดเลยแล้วกันนะฮะ จะได้ดู feeling ของการเล่นเกมว่าในการโหลดหรือว่าในการเล่นจริงๆแล้วนะครับสำหรับตัว ซี พี ยู ตัวใหม่ตัวนี้นะฮะ Dimensity เจ็ดสองศูนย์ ตัวนี้นะครับ จะเล่นเกมเป็นยังไงบ้างครับ ปิดเสียงสักนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ เข้ามาที่หน้าก่อนที่เราจะกระโดดร่มนะฮะ นี่มันชุดของผมหรือไงครับเนี่ย <laughs> สีสันสดใสมากนะครับ ภาพนะครับในเรื่องของหน้าจอของเขาเนี่ยครับจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ตัวนี้เนี่ยให้สีสันที่สดใสมากนะครับ แล้วก็ผมว่าได้ภาพที่คมชัดนะ ลองเอาไปดู YouTube แบบเนียนๆเนี่ยนะครับ ถือว่าภาพคมสีสดมากๆเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะ สำหรับ Realme ตัวนี้ก็โม้ให้ฟังนิดนึงแล้วกันครับ ตัว วี ห้า ตัวนี้เนี่ยเท่าที่เอาไปลองใช้มา หนึ่ง อาทิตย์เนี่ยนะครับ ก็เป็นมือถือที่ใช้งานได้ดีนะครับ ไหลลื่นดี แล้วก็สเปคเนี่ยคุ้มค่ามากๆ ตอนนี้ Realme เขาก็ถือว่าเป็นมือถือที่ คุ้มค่านะครับ ทั้งราคาแล้วก็สเปคไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แข่งกับมี่อะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาโดดร่มกันครับ ฉากนี้อาจจะตายเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่า ลงตรงไหนดี ลงตรงไหนดี ตรงนู้นเลยกันนะฮะ ฟึบ นี่นะครับ แฟบไป นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะบอกว่าถ้าเป็นมือถือราคาประหยัดย่อมเยาเนี่ยนะครับ ก็จะมี Realme นะฮะ แล้วก็มีตัว Xiaomi เนี่ยนะครับ ที่สู้กันอย่างหนักหน่วงจริงนะฮะ โอเคนะครับ นี่ผมจะต้องไปลงที่ วีเกนนะฮะ วีเกนนะครับ พอดีเป๊ะเลยนะครับ นี่ ดูไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะมีกระตุกหรืออะไรไหมนะครับ อันนี้เนี่ยผมใช้นะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับที่เป็นตัว ห้าจี ของผมนะครับในการเล่นเกมนี้นะครับ ไม่ได้ใช้ตัว Wi-Fi นะครับผมมามาปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน อาจจะช้าๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ่ายไปด้วยเล่นไปด้วยนะฮะ <laughs> เอาละเก็บของเก็บของนะครับ ฉากนี้นี่เป็นฉากที่ ผมก็ค่อนข้างที่จะชอบนะ มันจะมีตัวละครอยู่ประมาณ ห้าสิบ คนเท่านั้นเองนะครับ นี่นะฮะ ขอปืนเป็นชุดแล้วกันนะครับ อืม เครื่องนี้ผมอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับกับปุ่มนะฮะ ฟืบปกติจะใช้ตัวที่เป็นนูเบียเล่นเป็นหลักเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ นะฮะค่อนข้างที่จะไหลลื่นดีนะครับตัวนี้นะครับ ฟืบมามา ศัตรูไปไหนหมดเนี่ย เอากระเป๋ามาก่อนนะครับ เฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว โอ้โหไกลเลยคันนี้ นะครับฟีลลิ่งในการเล่นนะครับลองดูนะครับ ภาพสวยครับ ติดกล้องสักนิดนึงหน่อยนะฮะฟืบฟืบฟืบ ชวบมา เดี๋ยวผมขอขยับปุ่มนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าอันนี้ผมไม่ค่อยคุ้นนะครับเดี๋ยวลองใส่เข้าไปแล้วก็บันทึก ออกโอเค อ่าดีขึ้นนะครับป้ายลุย อ่าโอเคเจอตัวแล้วครับเดี๋ยวจะจัดการให้ดูนะครับตัวนี้นะครับผม จัดการให้ดูอาจจะตายก่อนก็ได้นะครับ <laughs> ฟรืด โอ้โหนี่ฮะเป็นไงครับแม่นโคตร <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ในส่วนของ อาร์ โอ วี นะฮะ เรามาลองกันนะครับ ตรงนี้ผมปรับทุกอย่างสุดแล้วนะครับ สามารถเล่นได้สูงสุด frame rate นิ่ง ๆ อยู่ที่ สามสิบ นะครับ ตรงนี้ไม่สามารถปรับที่เป็น หกสิบ frame rate per second ได้นะฮะ เห็นไหมครับ แหมเสียดายจังเลยนะฮะ เล่นได้แค่ สามสิบ frame rate นะ แต่ว่าถามเรื่องคุณภาพภาพนะครับ เรื่องของการไหลลื่นนะฮะ ก็เล่นได้ดีนะครับผม เอาละเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปตีให้ดูนะฮะ นี่ครับผม นี่นี่นี่รู้จักบัมน้อยไปแล้วบัมโคตรโหดนะฮะ เอาละตีป้อมนะตีป้อมนะฮะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้มาแล้วครับ ต้องไปซะแล้วครับผมไปซะแล้วครับผม นี่ฮะ <coughs> เพ่นครับเพ่น <laughs> นี่นะฮะ ความร้อนทำได้ดีนะครับ ถือว่านิ่งๆเลยนะฮะอ่ามีอาการแหลกๆครับ มีอาการแหลกๆนิดนึงนะครับ มีอาการแหลกๆนิดนึงนะครับ เริ่มมีอาการแหลกๆนิดนึงนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ เริ่มมีอาการแหลกๆนิดนึงนะครับ โอเค ผมถอยมาก่อนนะครับ ผมถอยมาก่อนนะครับ มีอาการแหลกนิดนึงนะครับสำหรับ อาร์ โอ วี นะครับผม โอเค ฟึบ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเติมเลือดก่อน อาร์ โอ วี ตอนนี้เป็นไงบ้างหลายๆคนยังเล่นกันอยู่ไหมฮะ ผมเองก็เล่นน้อย เอาเฮ้ยเอามาแล้วฮะ เห็นไหมครับ มันจะมีการช้าๆนิดนึงนะครับ หน่วงๆนิดนึงนะครับ หน่วงๆนิดนึงนะครับ อย่างที่ผมบอกไปฮะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับตัว Snapdragon เนี่ย มันจะ ใกล้เคียงกับ Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี นะครับ ซึ่งมันเป็นถ้าเทียบจากคะแนน AnTuTu นะครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ยนะครับถ้าเป็นในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ย จะสู้ เจ็ดสองศูนย์ จี ไม่ได้เลยนะครับ จะต่ำกว่านั่นเองนะฮะ นะครับนี่สะดุดให้ดูนะครับ แล้วก็ frame rate เนี่ยวิ่งอยู่ที่ สามสิบ frame rate per second นะครับ เข้าไปลุยเหมือนเดิมครับ เข้าไปลุยเหมือนเดิมนะครับฟืบฟืบ นี่ฮะ สู้ตายครับผม สู้ตายครับผม เอามาแล้วครับ มาแล้วครับ เพ่นครับ เพ่นครับ เพ่น ขอสักทีหนึ่งครับก่อนเพ่นครับผม โอ้ยรอดไหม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 โอ้โห ไม่รอดนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ อาร์ โอ วี นะครับ
เป็นไงบ้างครับกับตัว realme V5 ตัวนี้นะครับ ผมก็บอกได้เลยว่าถือว่าเป็นมือถือที่รองรับ ห้าจี ราคาดีนะครับ เล่นเกมถือว่าใช้ได้นะครับ ในเรื่องของกล้องก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถือว่าโอเคเลยทีเดียวสำหรับการสั่งซื้อตัวนี้คุ้มค่ามากๆ หลายคนที่จะขอซื้อต่อผมนะ ก็เข้าไปดูที่ Facebook ของ BumpUpTV เอฟ ซี ได้เดี๋ยวผมลงไว้ให้ ถ้าเกิดว่าผมจะปล่อยตัวนี้นะฮะแต่ปล่อยราคาแบบไม่แพงมากแล้วกัน เอาไว้ให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสเอาไปใช้งานสำหรับตัว realme V5 ตัวนี้ครับ โอเคครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับกับบรรยากาศชิลๆที่หัวหินแบบนี้นะครับ บ๊ายบาย พบกันใหม่ตอนหน้ากับ Bump Up ไอ ที ครับ